ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานในใจเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมา EP 6 กันเลยมาดูกันว่า <coughs> ไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวพี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้ 3 ใบเนาะ นะคะ ใบที่ 1นะคะ ขึ้นไพ่ Temperance แปลว่าช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ ก็ทั้ง 3 อย่างนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะไพ่ Temperance ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่หรืออุปสรรคอะไรอยู่ ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ หมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแปลว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่มาดูอีกทีไพ่จะย้ำว่าเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ชัดเจนมากที่สุดนะคะ ขึ้นไพ่เซเว่นนะคะ of the Pentacle แปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน แปลว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยการเงินของคุณรู้สึกว่าเหนื่อย ค่าใช้จ่ายเยอะภาระที่ต้องรับผิดชอบเยอะหนี้สินอึดอัดใจนะคะ หลังจากนี้ไปจะเริ่มเบาบางลงหนี้สินสบายใจขึ้นนะคะ หมุนเงินได้ดีขึ้นนะคะ Temperance นะคะไพ่สองใบนี้บ่งบอกว่าการเงินการหมุนเวียนมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นสบายใจขึ้นหนี้สินที่โดนกดดันก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย นะมันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ ไม่อึดอัดใจเหมือนที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็ถือว่าการเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินด้วยนะ ไพ่7เหรียญแต่การเงินของคุณจะได้มาจากการลงแรงหรือต้องเหนื่อยนะ ช่วงนี้จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยง เน้นเป็นลุยงานลงแรงแล้วคุณจะได้เงินนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปอย่างแบบดีกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ แต่นี้มาดูใบที่3ก่อนไพ่จะบอกอะไรนะคะ ใบที่3นะมาดูกัน ใบที่3ไพ่บอกนี่ ใบที่3ขึ้นไพ่ Six of the Pentacle การเงินอีก ก็แปลว่าไพ่ใน ชุดนี้บ่งบอกว่าการเงินของคุณที่ผ่านมาค่อนข้างเหนื่อยเนาะแล้วก็มันจะแบบเบาใจลงหนี้สินก็ปลดได้ด้วยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่า รายรับผลกำไรหยิบจับอะไรอยู่ก็เห็นเงินนะคะเนาะก็หลังจากนี้ไปนะคะไพ่3ใบนี้บ่งบอกพลังงานว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินมันดีขึ้นมันว้าวกับคุณมากนะคะ3ใบนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทั้ง3ใบเลยเนาะก็นะคะถ้าใครรับพลังงานนะคะนี้เนาะก็พิมพ์ว่ารับพลังงานนะคะก็หลังจากนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะพี่หมอก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังดังใจหมายนะคะก็มีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็แล้วกันหนี้สินให้ปลดได้นะคะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินให้ผ่านไปได้ให้รับพลังงานดีๆนี้ไป ให้ประสบความสำเร็จและแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ